มองเหลมองเหลมองเลยะส้มว่างนะจ๊ะงานนี้สามสิบมกราเจอกันที่นี้มาดูแข่งเรือกันซีสมุทรปราการสนามหอยทอดสมหวังคนเก่งทีมดังรวมตัวประสานบางเส้าถงสมุทรปราการสนุกสนานงานบุญแข่งเรือมีทั้งหมดสามรุ่นแข่งขันรุ่นแรกมันมัน หกจุดห้า ตกแต่งรายเรือ หกจุดห้า ฮอนด้ารุ่นเยาวชนเก่งเลือเชื้อแล้วยังเรือ หกจุดห้า เดิมห้าสิบห้ากิโลติดตามไลฟ์สดได้ที่นี้เพจดีเจไก่พูดไปไม่มีโมสามสิบมกรามาดูโชว์โอ้โหโอ้โหสนามส้มว่างไม่ธรรมดาพิเศษใส่หนมใส่ไข่แถมใส่ใจทุกรายละเอียดอีกหน้าสนามสวยน้ำใส่จอดรถง่ายสบายตามาเถอะหน้าสนามหอยทอดสมหวังบางเส้าธงใครไม่มาปักหมุดเพจรอดีเจไก่ลุ้นกันได้ในเพจตามประสงค์ใครไม่ดูงานนี้อาจมีงงบอกตรงๆแล้วจะตามเข้าไม่ทันสนามหอยทอดสมหวังสมุทรปราการติดต่อสอบถามเจ้าของงาน ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า เก้า หนึ่ง แปด เก้า หก นะจ๊ะแล้วอย่าลืมกันล่ะสามสิบมกรามาเจอกันขอให้ทุกท่านส้มว่างนะจ๊ะอะส้มว่างนะจ๊ะ